จับแน่นๆนะอย่าตกใจนะนี่ไงโดนแล้วนี่ไง เอ้ย นี่ไง มาจนได้ระวังลูกระวังต้นไม้ตั้งคันสูงไว้อ่าไล่มันเดินออกไปเดินออกไปถอยออกไปปลาไปทางซ้ายเห็นไหม เอ้านี่ไงเห็นไหม จนได้เห็นไหมบอกแล้วตีถ้าหนูยิ่ง ของหลานนะพี่ ของหลานนะพี่ปลาหลานครับ ของพี่อยู่ไหนแล้วครับเอาอย่าไปตกใจสิ ปลาตัวแรกของหนู กราบสวัสดีชาวแก๊งนะครับแมวที่เคารพรักนะครับอ่ะวันนี้พบกับผมนะครับ กับวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ บอกเลยว่ายังล้าอยู่เลยนะเมื่อวานนี้ไป ซัดปลาดาบมานะครับ <laughs> แล้ววันนี้ก็ มาตกต่อเลยต่อเนื่องกันเลยนะครับอ่ะวันนี้ผมก็ จะมาพาจะพาลูกสาวผม มาออกรอบนะมาตกปลา ถ้าเป็นเหยื่อปลอมนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะฮะที่พาลูกผมมาก็คืออยากจะลองให้เขาออกมา ทำกิจกรรมข้างนอกบ้างนะครับช่วงปิดเทอมนะครับก็ดีกว่าอยู่เล่นโทรศัพท์เด็กสมัยนี้คือโทรศัพท์นี่กลายเป็นของติดตัวเขาไปเลยนะ ก็คือจะให้เขาเพลาๆกับโทรศัพท์บ้างกับคอมพิวเตอร์บ้าง ออกมาเจอกับสิ่งแวดล้อมภายนอกคือมากิจกรรมข้างนอกบ้างนะครับ การตกปลาก็ถือเป็นกิจกรรมที่ดีเลยนะอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อที่เราจะเลือกให้เด็กๆนะนอกจากกีฬาอะไรแล้วเพราะตกตกปลาทุกวันนี้ก็เป็นกีฬาไปแล้วนะครับอ่ะ วันนี้ก็ พามาตกปลากระพงนะครับอ่ะก็ไม่มีที่ไหนที่จะเหมาะสุดเท่ากับบ่อ เอ่อฟาร์มกระพงที่ ระยองแล้วนะครับอ่ะบ่อนี้เพราะว่าถ้าเกิดจะเอาลูกไปบ่อที่แบบเป็นบ่อขังบ่อปิด มันก็จะยากขนาดคนเราตกเราตกบ่อยๆเรายังยากเลยอ่ะทีนี้เราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกก่อนนะฮะโดยการที่แบบให้มันง่ายๆนะเริ่มต้นง่ายๆกับกระพงที่มัน เอ่อ ยังไม่เคี่ยวนะครับอ่ะ ประกอบเบ็ดที่ลูก ไหน อีกท่อนหนึ่งอยู่ไหนอะมีสองท่อนนะ เอาเอาท่อนหนึ่งออกมา แล้วตกชิงหลิวนะ่ะตกได้อยู่อ่านทุ่นเป็นอยู่แต่เหยื่อปลอมนี่คือครั้งแรก ที่สำคัญคือแว่นนะแว่นเนี่ยต้องใส่ทุกครั้งเพราะว่า เบ็ดอะมันโดนจุดอื่นมันซ่อมได้แต่ตามันซ่อมยาก พ่อเคยสอนแล้วว่าเวลาเหวี่ยงต้องทำไงคะทำได้อยู่ใช่ไหม อ่า โอเค อ้าวเพราะเห็นเล็งไปตรงนู้นไม่ใช่เหรอ แล้วมันไปตกนี่หมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย นั่นแหละหมุนแค่นั้นก็ นั่นแหละยกเวลามันจะใกล้ตลิ่งหนูต้องยกสูงสูงยกคันสูงสูงยกเหยื่อสูงสูงลูกนะครับคอเร็วๆหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆมันจะได้ไม่ติดหญ้านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเก่งมากอย่าให้มันพันปลายเวลาตีเหยื่อหนูต้องหนูเห็นปมตรงนี้ไหมคะ อ่าหนูต้องให้มันหลุดออกมาจากไกด์ตัวข้างบน เพราะถ้าเกิดถ้าอยู่ข้างในเวลาตีมันจะติดเข้าใจไหม อ่าไปตรงนู้นไปตรงนู้นหน่อยเริ่มแรกก็จะให้ตีปลายยางก่อนนะครับ มีป่ะมีตัวอะไรโดนโดนมีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะที่มันกัดอ่ะตัวหนูจะวัดมันโดยธรรมชาติมันจะวัดออโต้ มนุษย์เรานะครับเวลามีปลาตกครั้งแบบเพิ่งจะหัดตกเนี่ยเดี๋ยวพอมีอะไรมากัดเนี่ยมันจะสะดุ้งมันจะกระตุกของมันเองโดยธรรมชาตินะ อันนี้แทบจะไม่ต้องสอนเลย โอ้มันมีสาหร่ายมันมีสาหร่ายแล้วเก็บเก็บดีๆระวังลูก เพราะฉะนั้นหนูจะต้องไม่ปล่อยเหยื่อตกถึงพื้นเพราะมันมีสาหร่ายเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นจะต้องแบบพอตีลงน้ำปุ๊บหนูต้องรีบปิดหน้าลอกแล้วกอมาเร็วๆเลยอย่าให้มันตกถึงพื้นเพราะตกถึงปุ๊บปุ๊บสาหร่ายมันเกาะเหยื่อและปลามันจะไม่กัด อ่ะเอาใหม่ ปึ๊บ ตรงขึ้นไหมเออตรงขึ้นแล้วอย่างนั้นแหละเก่งมากรีบหมุนเร็วรีบปิดหน้าลอกหมุนเร็วรีบหมุนเร็ว รีบหมุนเร็ว มันมีตัวอะไรต่อบ้างไหม เอ๊ะ บ่อนี้บังก็ลงปลาไว้เปล่า <laughs> เดี๋ยวไปหาบ่อที่มันมีปลาดีกว่าอ่ะถือว่าตีได้ละอ่ะเดี๋ยวมาดูตอนว่าจะสู้เยื่อปลาได้ไหม เฮ้ยไซส์ได้อยู่นะเจอเจอละ เจอบ่อที่มีตัวละเราคือเราคือมา
ไม่โหดมากพี่ไม่ถึงกับปุ๊บปั๊บต้องไล่หน่อย
ต้องไล่หน่อยโหกัดแอร์ออกด้วย คือบังไม่อยู่นะครับทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าแก ลงปลาไว้บ่อไหน <laughs> ก็ต้องหาหน่อยเอาลูกเต็มตัวโดนเต็มตัวโดนคือลูกสาวผมอ่ะเขาชอบตกแต่ชิงหลิว อ่าชิงหลิวนะเขาชอบเขาอ่านทุ่นได้แต่เหยื่อปลอมนี่ยังนะเนี่ยครั้งแรกนี่แหละ จะให้เขาลองดูเออ เราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้เขาก่อน นั่นแหละ ผมว่าถ้าเกิดเขาโดน ได้เยอะได้ ได้โดนปลากัดเขาน่าจะชอบ นั่นแหละ เหวี่ยงนางเฟียบเลยนะ กอมาเลย โดนไหม โดนกัดไหม จะโดนไหมจะโดนไหม มันมีตัวมันมีตัวมันมีตัว แต่พี่เสกบอกแล้วว่ามันกัดยากหน่อย ขนาดเราตกบ่อยๆยังแป๊กเลยด้วยนะ ไม่ได้ตั้งหน่วง เออรอบนี้ไกลรอบนี้ไกลรอบนี้ไกล กอลูกกอมาเลย กัดไหมกัดไหม กัดไหม กัดมันกระชากเลยนะกระชากกระชากเบ็ดเลยนะลูกจับแน่นๆนะอย่าตกใจนะนี่ไงโดนแล้วนี่ไง เอ้ยนั่นแหละสู้ตั้งคันไว้ ไม่ต้องจับให้แน่นๆจับให้แน่นๆจับให้แน่นๆ ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ เดี๋ยวต้องสอนลูกก่อน
คิดว่าไง
ไม่หนูต้องอย่างนี้อ่ะ อ่ะ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งลูกไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง ค่อยๆเล่นเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า ฮะไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมใช้ gripper หนีบเอา อ่ะสู้มันไว้สู้มันไว้เลี้ยงไว้ถ้ามันไปทางซ้ายหนูพยายามทำเบ็ดไปทางขวา แหมแล้วเจอตัวไซส์สวยด้วย <laughs> ตัวแรกเจอไซส์สวยด้วย <laughs> โดน โดนเด็กขิงเลย อ่ะพออ่ะพอแล้วหยุดปล่อยแล้วเปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอกเวลาปลาเข้าฝั่งแล้วเปิดหน้าลอกเดี๋ยวมันจะดีดอ่ะจากนั้นแล้วปิดไป อ่ะ ปึ๊บเดี๋ยวพ่อหยิบให้ตัวแรกของหนู โอ้เอาไซส์สวยมาเลยนะ
ไอ้นี่เหรอ
ใช่เอา gripper คีบปากลูก อ่ะเบ็ด gripper คีบปากมัน ที่พ่อสอนไปแล้วนั่นแหละยกขึ้นสวยงาม อ่ะยกขึ้นสูงสูง อ่ะมือถือเบ็ด
ฮะฮะ
ถ่ายรูปไงเอาอย่าไปตกใจสิ ปลาตัวแรกของหนู โอเคเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปแป๊บนึง อืมจับจังหวะให้ได้สิลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตกใจตกใจ <laughs> ขนาดตีพลาดแล้วนะ ปลายังซัดริมตลิ่ง <laughs> ตกใจ อ๋ออ๋อเฮ้ยฉลาดฉลาดรู้ได้ปลาอยู่ใกล้หยอดเลยนะเออ เออ อ่าอ่าอ่าลองดูลองดู อ่าแล้วแต่หนูแล้วแต่จินตนาการหนูเลยลูก จินตนาการสำคัญกับการเรียนรู้ อืมเสียงลั่นเลยนะพี่ ลั่นมากอ่ะหนูอย่ายอมมาเสกลูกอาเสกได้อีกแล้ว สู้ เอาอีกแล้วตีหนูเป็นอะไรไหมตีไม่ตีไม่ออกอ่ะ
หมายหมายก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อหมายเขาอยู่ตรงนั้นเขาตั้งใจ นี่ไงโดนนี่ไง เอ้ยตัวเล็กยกได้เลยนะหนูยกขึ้นฝั่งได้เลยนะ ยกยกไม่หนูต้องทำให้ให้ให้สายสั้นๆแล้วถึงจะยกได้หมุนให้สายสั้นที่สุดแล้วยกขึ้นมาหมุนให้สายสั้นอีกสั้นกว่านั้นอีกหมุน เอาคันเบ็ดลงไปดิลงมาอีกลงมาอีกอ่ะยกขึ้น ปึ๊บวาง นั่นแหละเก่งมาก <laughs> สุดยอดแต่นี้ตัวเล็กไปอ่ะหนู gripper เกี่ยวที่ปากปลาแล้วรอปลด ดูเฮ้ยอาเสกโดนตัวใหญ่เฮ้ยพี่เสกใหญ่ว่ะตัวนี้ใหญ่ว่ะ ตัวนี้ใหญ่เลยพี่ อุ้ยนี่ใช้เป็นโลเนี่ยตัวนี้ อุ้ยจะโล เกินโลแล้วเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่มี gripper มาป่ะ
ที่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว หลุด โอ้จะไปยิงไปหยิบขีบ <laughs> ฟาวพี่หลุดคือฟาว นั่นแหละมองคนข้างหลังด้วยถูกต้อง ถูกต้องค่ะเหวี่ยงนังแฟบเลย สวยงามรอบนี้ได้แน่นอนเรื่องอาเสกยังไม่ได้ตัวที่สามเลย หนูได้ก่อนแน่นอน เฮ้ยอาเสกโดนแล้ว หนูแล้วๆทำงานอาเสกโดนปลาซัดดังตุ้มเลย <laughs> โดนไหมโดนไหม เฮ้ยของอาเสกโดนตัวใหญ่อีกแล้ว ใส่เด็กเหรอพี่ เฮ้ยก็ไม่เด็กนะได้อยู่พี่ อ่ะตีไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆหลกวนไปก็เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะไปเปลี่ยนเหยื่อให้เป็นผิวน้ำมั่ง แต่ผิวน้ำมันแพงไงพ่อก็เลยแบบว่า แต่ <laughs> พ่อก็เลยแบบว่าชั่งใจก่อนให้เล่นผิวน้ำดีไหม <laughs> หนูดูพ่อนะหนูดูพ่อนะ อ่ะมองพ่อ ดูพ่อปล่อย มามันพุ่งไปข้างหน้าเห็นไหม นะถ้าหนูตีถึงอ่ะถ้าหนูตีได้ไกลพออ่ะ หนูจะเจอปลาปลามอยู่ตรงกลางลูกปลาอยู่ไกลวันเนี้ย ถ้าหนูตีถึงหนูจะเจอหนูจะเจอตัวแน่นอน ปลากินกลางบ่อ ฟึบเออ นี่แหละ นี่แหละลูกเสียงต้องแฟบออกไปอย่างนั้นน่ะใช่เลย นั่นแหละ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  ไม่ไกลกว่าเดิมนิดนึงคือคันหนูมันสั้นด้วยหลักๆคือคันหนูมันสั้นโอ้ย อะไรวะ กระโดดเหรอ คันหนูมันสั้นด้วยลูก มันทำให้ระยะในการตีมันมันน้อยลงเพราะนั้นต้องใช้แรงเพิ่ม แต่ถ้าคันยาวหนูก็จะไม่ถนัดอีกมันจะเกะกะหนูเพราะหนูตัวยังเล็กอยู่ยิ่งหนูยิ่งหนูตีบ่อยๆยิ่งตีบ่อยเท่าไหร่หนูยิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า เราเริ่มชินกับมันไง ที่เหลือก็ให้ให้โดนปลาละ ตีเบาไป อ้าวปลากัดของพ่ออีกแล้ว นี่กัดอยู่ข้างหน้านี่เองนี่ หนูกอช้าๆเลยนะหนูกอช้าๆนะ วันนี้กินกอช้านะลูก เนื้อต้องหาปลาให้ได้ยี่สิบตัวนะลูกวันนี้มีโควต้ายี่สิบตัวเข้าตรงนี้ อืมนี่ไง มาจนได้ระวังลูกระวังต้นไม้ตั้งคันสูงไว้อ่าไล่มันเดินออกไปเดินออกไปถอยออกไปตามไปทางซ้ายเห็นไหม อ่านี่ผมตีให้ลูกนะเพราะว่า คันนั้นมันสั้นมันตีไม่ถึงจุดที่ปลามันกินนะครับก็เลยตีให้ลูกให้ลูกหมุนกลับมาระวังช้าๆ เวลาใกล้ฝั่งให้มันชนฝั่งเฉยๆ ให้ปลามันชนฝั่ง ปึ๊บ มันสู้อยู่มันสู้อยู่ นั่นแหละไม่ต้องยกไม่ต้องยกขึ้นมาไม่ต้องยกขึ้นมาเพราะว่าคันมันอ่อนยกไม่ได้ มันยกด้วยคันไม่ได้ มันยกได้แหละแต่ว่ามันหนูต้องต้องมีจังหวะยก อ่า เฮ้ยส่วนนี้ใช้ได้เก็บได้ อืม เนี่ยพอตีนั่งเล่นๆเนี่ยมันก็กัดเห็นเปล่า ตีไปเรื่อยๆถ้าหนูตีได้เร็วอ่ะมันก็ยิ่งง่ายขึ้น มันก็จะยิ่งทำเออสวยไหมนี่สวยลูกอ่ะตีมากอเร็วบ้างช้าบ้างสลับกันลูกลองหาจังหวะที่ปลามันกัด ปลามันแต่ละตัวมันกัดไม่เหมือนกัน อันนี้เล็ก ไปเลย ร้อนมากๆนะเดือนเมษา ปลาก็หายากมากด้วย <laughs> เออเหลือเหลือแค่บ่อเดียวนะที่มีปลาครับที่เหลือ บางล่าออกหมดแล้วนะ
ก็ต้องถามบางทีว่าบ่อยาวคือบ่อไหน
อืมตอนนี้เจอปลาแค่บ่อเดียว อ่ะกินข้าวลูกเดี๋ยวได้มีแรงต่อตอนบ่ายตกอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนฝนตก สู้สู้สู้เปล่า เอ๊ ได้กี่ตัวแล้ววันนี้
ไม่รู้
สี่ตัวได้ไหม
ไม่รู้
<laughs> กินข้าวไป ทานข้าวกันก่อนนะฮะ
เออ เอาเอาเอา
อ้าวนี่ไงเห็นไหม จนได้เห็นไหมบอกแล้วตีถ้าหนูยิ่ง ตั้งคันสูงขึ้นตั้งคันสูงขึ้นอ่าตั้งคันอย่างนั้นแหละ
มันติดกิ่งไม้
อืมกิ่งไม้อะไรมันวิ่งได้
ไม่ตอนแรกมันก็แบบมันก็อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ดิ้นอ่ะ
อืมตั้งคันสูง อ่าอย่าต้องตั้งคันอย่างนั้นตลอด อย่าให้คันมันต่ำลูก เราต้องให้คันตัวเป็นตัวช่วยงัดปลา ถ้าปลาไปทางซ้ายงัดคันไปทางขวา ปลาไปทางขวางัดไปทางซ้ายพยายามให้บังคับปลาให้อยู่ตรงกลางไว้ลูก อ่าบังคับมาบังคับมา ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
น่าจะตัวเล็กแหละแรงไม่เยอะ
โอเค ตัวนี้ตัวไหนหนูที่หนูตกได้พ่อเอากลับบ้านให้หมดเลย งัดคันขึ้นงัดคันขึ้น อย่าอย่าอย่าให้คันต่ำลงลูกงัดทางไว้อย่างนั้นแหละเออถ้าถ้าคันหย่อนเดี๋ยวปาล์มจะหลุด บังคับไว้บังคับไว้บังคับไว้
เยอะ
อืมนั่นแหละตั้งคันประมาณองศาประมาณนั้นแหละ ปึ๊บเฮ้ยใส่ได้อยู่ลูก ให้ชิดให้ให้หัวมันชนตลิ่ง บังคับให้หัวมันชนตลิ่ง ปึ๊บอีกนิดนึงนิดนึงเอ้ยไซส์ดีพอ เดินมา เดินมาหน้าให้ขามันหย่อน อืม ใส่ได้อยู่เอากลับบ้านตัวไหนหนูตกได้พ่อเอากลับบ้านหมดเลย ของหลานนะพี่ของหลานนะพี่ปลาหลานครับ ของพี่เป็นไงแล้วครับ เต็มกระชังครับเนี่ยแอบแอบมาตกเหมือนแอบตกเต็มกระชังไงไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยน่าจะใหญ่อะพี่เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้วโอ้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว น่าจะใหญ่นะน่าจะใหญ่นะ เฮ้ยใหญ่พี่ เกินไซส์พี่เกินไซส์ อีโต้บินหมดไซส์ใหญ่อะ โอ้โหเสียงลอก หวานเจี๊ยบ โอ้ใหญ่ครับ เฮ้ยพี่ไซส์สองว่ะตัวเนี้ย โอ้โห ลั่นไม่น่าลั่นบ่อเลยกัดเมื่อกี้ อืมตัวนี้ไม่เอานะครับ <laughs> เด็กอีโต้พังครับพี่ โอ้ย pencil pencil ได้ไหมมันถือคันให้ ปึ๊บโอ้โหดูไซส์พิเศษกันก่อนโอ้ย ใหญ่วะพี่ <laughs> ใหญ่ แบตหมดพอดีนะลูกได้จังหวะแบตหมด ยกขึ้นมาลูก ยกขึ้นมาดึงขึ้นมาลากขึ้นมา มาพ่อช่วย อ่ะลากขึ้นมาอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออเก่งมาก <laughs> แหม
เอาได้แบตหมด
ตั้งนานถ่ายตั้งนานไม่กัดนะมากัดมากัดตอนแบตหมดพอดีลูกสาวฉันโอ้กัดหน้าบ้านเลยนะ เกี่ยวด้วย
โชว์โชว์โชว์
ฉบเต็มหลังเลยนะ อันนี้ผมก็ให้ลูกไปนั่งพักที่บ้านแล้วนะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว มันร้อนแบบร้อนสุดๆอ่ะ ลมมันก็ไม่มีนะ มันไม่มีที่ร่มเลยนะครับเนี่ยผมก็เลยให้เขาพักดีกว่าเพราะว่าจริงๆเขาไม่อยากไปอ่ะยังอยากจะอยู่ต่อจะตกต่อแต่ว่าพอละมือแดงหมดแล้วนะไม่ได้ถุงมือมาด้วยนะครับไม่มีถุงมือนะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับไม่ร้องกลับไม่ร้องอะไรเลยนะ ค่อยๆรับเลเวลไปค่อยๆ up level ไป ก็ <coughs> เดี๋ยวตกต่ออีกสักนิดนึง ให้ได้ครบตามจำนวนนะครับแล้วก็ พอละ
ไม่ถึงครับ
ได้เป็นร้อยโลแล้วปลาช่อนน่ะที่ออกไป
อ๋อปลาช่อนปลาช่อนก็เกือบเกือบเหมือนกันปลาช่อนนะฮะ
เกือบร้อยโลเหมือนกัน
ใช่ใช่
โอ้โหแต่มันเยอะจริงพี่
ตัวเล็กตัวน้อยโอ้โหเต็มไปหมดครับ
ใช่อ๋อคือบางลากออกมาพร้อมมันก็ติดติดอวนมาเหมือนกัน
ผมผมวิทย์แห้งเลยครับ
วิดแห้งเลยแล้วก็นั่งแล้วก็จับเอา
ครับ จับเอาครับ
โอ้ อ่ะวันนี้ก็ พอแล้วนะครับ ได้ปลากันไปประมาณ สิบ สิบกว่าโลได้อยู่นะใช่ประมาณนั้นนะฮะ อ่ะรวมๆกันนะครับอ่ะไปลูก เป็นไงมั่ง
ฮะ
สนุกไหม ฮะร้อนไหม
ร้อน
อืมแต่เราชอบป่ะทำไมมาอีกไหม
ก็โอเค
มาอีกใช่ไหมโอเคไปอ่ะสวัสดีคุณอาเขาก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับบางขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับอ่ะ วันนี้ก็ เท่านี้ครับ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ฝึกลูกนะให้ความอดทนนะครับอ่ะก็โอเคเขาอดทนพอสมควรนะอ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย
No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen.